สวัสดีค่ะชาวราศีกุมลัคนากุม คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของคนโสดแล้วก็คนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุมประจำเดือนตุลาคม 2568 ชาวราศีกุมคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาถึง 12 มีนาคมนะคะ แล้วก็ต้องสวัสดีอีกครั้งนะคะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot ho99 ก่อนที่จะเริ่มอ่านคำทำนายนะคะ ต้องบอกก่อนทุกครั้งเลยว่าให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ อย่าอินจนเกินไป เพราะว่านี่ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง นี่คือการทำนายโดยรวมการทำนายโดยทั่วไป เพราะฉะนั้นมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือบางทีอาจจะไม่ตรงกับชีวิตคุณเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นให้คุณเนี่ยมีวิจารณญาณในการรับชมมีสติในการรับฟัง ใช้ชีวิตให้อยู่กับความเป็นจริงที่คุณกำลังประสบพบเจออย่าเชื่อหรืองมงายนะคะ แล้วก็สถานการณ์เหตุการณ์มีโอกาสการสลับฝั่งสลับฝ่ายเป็นไวเบอร์ซ่าเกิดขึ้นได้ด้วยค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มดูกับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะว่าในเดือนตุลาคม ความรักของคนโสดเป็นอย่างไรบ้าง มาเริ่มดูที่คนโสดก่อนเลยไพ่ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นไพ่6ดาบ6ดาบกับไพ่ The Star เรามองว่าชาวราศีกุมลัคนากุมคนโสดน่าจะไปเทเขามามากกว่า เพราะว่าไพ่6ดาบมันคือไพ่แห่งการหันหลัง และไพ่ The Star ถ้าไม่ได้อยู่ตำแหน่งแรก นั่นหมายความว่า คุณเลิกคาดหวัง คุณกำลัง เดินออกมาจากความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งที่มันดูไม่น่าที่จะพูดคุยกันได้ และก็ไพ่ The Star มันจะบ่งบอกถึงความแตกต่างในเรื่องของภาษาหรือการพูดคุยที่คุยกันแล้วไม่ค่อยเข้าใจ เพราะฉะนั้นหลักๆแล้วชาวราศีกุมลัคนากุมคนโสดที่เข้ามาดูส่วนใหญ่เนี่ยมองดูเหมือนกับว่าน่าจะเป็นการเทคนอื่นมามากกว่า แล้วก็ไพ่ The Magician ก็คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเคยคุยกันในรูปแบบของรักออนไลน์ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่คุยกันในโลกโซเชียลเป็นหลักนะคะ แต่ถ้าถามว่าชาวลัคนาราศีกุมลัคนากุมเนี่ย ในเดือนตุลาจะมีคนใหม่เข้ามาไหม ห้าไม้เท้าจริงๆมีเข้ามานะ จริงๆมีตัวเลือกเข้ามาให้คุณได้เลือกค่ะ แต่ว่าช่วงนี้มันจะยังเป็นคนที่เข้ามาและผ่านออกไป เพราะว่าไพ่ The Tower ปิดสรุปนั่นหมายความว่าทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็ว ตกหลุมรักกันแบบรวดเร็ว แล้วก็พังทลายลงกันแบบรวดเร็วเช่นกัน เรียกง่ายๆว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ได้เรียนรู้ทำความรู้จักใครหลายๆคน แต่ว่ายังไม่ได้คิดจะลงหลักปักฐานกับใครหรือว่ายังไม่สามารถชัดเจนกับใครได้ในช่วงนี้ ถือว่าเป็นช่วงเวลาของการเจอคู่ผ่านซะมากกว่านะคะสำหรับชาวราศีกุมลัคนากุม คนโสดก็เป็นคนที่ผ่านเข้ามาและผ่านออกไป คราวนี้เรามาดูต่อให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะคะ ไหนดูซิว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้างชาวราศีกุมลัคนากุม คนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ The Hangman Two of Pentacles เจ็ดถ้วย The Fool แล้วก็ไพ่สี่ดาบ ไพ่ใต้สำรับนะคะขึ้นมาเป็นไพ่ The Chariot เรามองว่าชาวราศีกุมลัคนากุมคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์เนี่ย ในช่วงอดีตที่ผ่านมาส่วนใหญ่เจอแต่ความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่ามันจะเป็นรักทางไกลหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถมาเจอกันได้ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ คราวนี้เรามาดูไพ่แต่ละใบนะคะไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ The Hangman The Hangman เนี่ยมันคือความยึดติดหรือความคิดมากก็ได้นะคะแล้วก็ขึ้นมาคู่กับไพ่สองเหรียญไพ่สองเหรียญจริงๆมันจะหมายถึงเรื่องของความสัมพันธ์เก่าก็ได้แต่พอขึ้นมาคู่กับไพ่เจ็ดถ้วยนั่นหมายความว่าชาวราศีกุมลัคนากุม อาจจะมีการคิดถึง เรื่องของความสัมพันธ์เก่าๆอยู่บ้างแหละแต่คุณเองก็ต้องการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดหรือว่าเลือกสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองเช่นกันเพราะฉะนั้นปัญหาก็คือว่าคนใหม่ๆที่เข้ามาในช่วงนี้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็น The Fool คือความสัมพันธ์ที่ไม่จริงจังไม่ยั่งยืน เป็นความสัมพันธ์ที่เน้นคุยแต่ไม่เน้นคบไพ่ The Fool มันคือคนที่เข้ามาในช่วงนี้ของชาวราศีกุมลัคนากุมก็คือเล่นๆกับชาวราศีกุมลัคนากุมซะส่วนใหญ่จนมันทำให้ชาวราศีกุมลัคนากุมเนี่ยรู้สึกว่าโอเคงั้นคงต้องปิดประตูใจแล้วก็ยังไม่พร้อมกับการที่จะหวนกลับไปหาสิ่งเก่าๆเช่นกันหรือต่อให้มีสิ่งเก่าหวนกลับมาก็ดูไม่โอเพนอยู่ดี คราวนี้เรามาดูสถานการณ์ณปัจจุบันของชาวราศีกุมลัคนากุมคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์นะคะ สถานการณ์ณปัจจุบันของชาวราศีกุมลัคนากุมไพ่ใบแรกขึ้นมา เป็นไพ่เก้าไม้เท้า Knight of Cups เก้าถ้วย Three of Pentacles แล้วก็ไพ่หนึ่งเหรียญ ไพ่ใต้สำรับนะคะขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Swords จริงๆแล้วหลายๆคนชาวราศีกุมลัคนากุมนะตอนนี้น่าจะมีคนที่เข้ามาเพิ่งเข้ามาและถูกใจหรือว่าตรงใจชาวราศีกุมลัคนากุมอยู่บ้างแหละเพราะว่าไพ่ Knight of Swords ในที่นี้มันหมายถึงคุณกำลังเฝ้าจับตามองใครบางคนแต่ในขณะเดียวกันไพ่ใบแรกเป็นขึ้นมาเป็นไพ่เก้าไม้เท้าเขาเข้ามาในช่วงเวลาที่คุณดูยุ่งมากๆคุณดูไม่ค่อยมีเวลาให้กับเรื่องความรักอะและไพ่ต่อมาขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Cups นั่นหมายความว่า คุณจะให้เวลาเขาก็ต่อเมื่อคุณว่างจากภารกิจ หรือว่างจากภาระหน้าที่การงานของตัวคุณเองก่อน ก็แสดงว่าชาวราศีกุมไม่ได้เห็นความรักเป็นที่หนึ่งแล้ว แล้วก็สิ่งที่คุณคาดหวังเลยก็คือ9ถ้วย คุณคาดหวังว่าเขาจะไม่เจ้าชู้ เขาจะไม่ไปเรื่อย เพราะว่าไพ่9ถ้วยขึ้นมาในตำแหน่งคาดหวังเนี่ย แสดงว่าที่ผ่านมาคุณน่าจะเจอคนที่แบบไปเรื่อยหรือเจ้าชู้มา และทีนี้สิ่งที่มันเป็นปัญหาคือไพ่3เหรียญ3เหรียญก็คือคุณกลัวว่าอีกฝ่าย อีกสิ่งหนึ่งที่ชาวราศีกุมลัคนากุมกังวลก็คือ คุณกลัวว่าเขาเนี่ยจะไม่พร้อมกับการเติบโตไปพร้อมๆกับคุณ แต่ในมุมที่คุณมองเขาคือ1เหรียญ คุณก็มองเขาเป็นโอกาส คุณก็มองว่าเขาเองก็มีความดีความชอบอยู่เหมือนกัน คนที่คุณมีประเด็นด้วยนะคะ จะเป็นชาวธาตุลมและชาวธาตุดินซะส่วนใหญ่ค่ะ คราวนี้เรามาดู energy ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดนะคะ ว่าทั้งคู่รู้สึกอย่างไรต่อการแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางไหน ขอเริ่มที่ชาวราศีกุมลัคนากุมก่อนนะ สถานการณ์อาจจะสลับฝั่งกันก็ได้นะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาคนนั้น ไพ่ The Moon The Moon คือความรู้สึกที่ยังไม่มั่นใจ ยังรู้สึกยังไม่กล้าทุ่มกับความสัมพันธ์นี้ และความสัมพันธ์นี้ก็ยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่มีสถานะ ณ ตอนนี้ไพ่ The Wheel of Fortune คุณยังได้เรียนรู้กันน้อยมาก มันเป็นเพียงแค่คนที่เพิ่งผ่านเข้ามา คุณยังมีความรู้สึกว่าคุณยังต้อง เรียนรู้เขาอีกเยอะ แต่คุณคาดหวังว่าเขาจะเป็นคนที่แตกต่างจากคนอื่นๆ หรือสิ่งอื่นๆ ทีนี้ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่6ไม้เท้าอะ ในตอนนี้เรามองว่าคุณกำลังไปเจอคนที่เขาเองก็น่าจะเพิ่งเลิกกับคนเก่า ชาวราศีกุมลัคนากุมเองก็อาจจะเคยผ่านบทบาดแผลหรือบทเรียนจากคนเก่าเช่นกัน มันเหมือนคุณตามดูเกี่ยวกับอดีตของเขาหรือว่าสนใจอดีตของเขาค่อนข้างมาก และสิ่งที่มันเป็นปัญหาคือ การที่คุณทำแบบนั้นมันทำให้ตัวคุณเองเครียดหรือเกิดความวิตกกังวลไม่สบายใจเกี่ยวกับอดีตของเขา และไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาเป็นไพ่6ถ้วย คุณมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของคนเก่าๆของเขา หรือไม่ก็คือชาวราศีกุมลัคนากุมอาจจะไปตกหลุมรักคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอย่างเงี้ย คือมีพันธะมีอดีตของความสัมพันธ์ที่ทำให้น่ากังวลใจ แต่ไพ่ใต้สำนึกลึกๆดันขึ้นมาเป็นไพ่1ถ้วย คุณเห็นข้อดีของเขาค่ะ คราวนี้เรามาดู energy ของเขาที่มีต่อชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ว่าคุณเนี่ย รู้สึกอย่างว่าเขาเนี่ยรู้สึกอย่างไรกับคุณ ไพ่ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นไพ่คิงดาบ คิงดาบจริงๆมีความชัดเจนนะชัดเจนทั้งในเรื่องของความสัมพันธ์การพูดคุยการเจรจาหรือแม้กระทั่งการทำงานของตัวเขาเองเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างตรงไปตรงมาแล้วก็ชัดเจนค่ะและไพ่ต่อมาขึ้นมาเป็นไพ่ The High Priestess คือเรามองว่าเขาเองก็รู้สึกว่าชาวราศีกุมลัคนากุมแชร์เรื่องของตัวเองให้เขารู้น้อยมากๆเหมือนกันเพราะว่าไพ่ The High Priestess เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความลับ หรือความน่าอึดอัดบางอย่างเวลาที่คุยกันค่ะแต่ก็เป็นคนมีเสน่ห์ในสายตาเขานะและไพ่ต่อมาก็ขึ้นมาเป็นไพ่ Temperance ตัวเขาเองก็สงสัยเหมือนกันว่าคุณเนี่ย ยังมีการพูดคุยกับคนอื่นที่ไม่ใช่เขาหรือว่ามีตัวเลือกอื่นอยู่ไหมเพราะว่าไพ่ Temperance นั่นหมายความว่า บางครั้งคุณก็ดูเหมือนไม่ค่อยมีเวลาหรือเขากำลังกังวลว่าคุณเนี่ยเอาเวลาไปให้คนอื่นทีนี้สิ่งที่มันเป็นปัญหาคือ คุณทำตัวเหมือนคนที่เข้าถึงยากแล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาเอื้อมไม่ถึงหรือเขาอาจจะไม่ได้อยากพยายามในการ ไขว่คว้าคุณขนาดนั้นน่ะเขาอยากให้ทุกอย่างมันเท่าเทียมความรู้สึกของเขานะตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเขากำลังลังเลอย่างที่คุณรู้สึกเลยว่าเขาควรจะ ให้ความร่วมมือกับความสัมพันธ์นี้ดีไหมหรือควรจะปล่อยให้มันเป็นเพียงแค่ เพื่อนกันไปเจ้านายลูกน้องพี่น้องกันอย่างเงี้ยต่อไปไพ่ใต้สำนึกลึกๆไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Fool นั่นหมายความว่าเขายังไม่ได้อะไรกับความสัมพันธ์นี้มากค่ะ คราวนี้เรามาดูบทสรุปกันค่ะว่า ในเดือนตุลาคมชาวราศีกุมลัคนากุม ความรักของคนที่มีประเด็นจะเป็นอย่างไรต่อไป ไพ่ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นไพ่คิงไม้เท้า สิ่งแรกที่เห็นเลยคือชาวราศีกุมลัคนากุมจะเหนื่อยจนแทบจะถอดร่างเลยอะในเรื่องของภาระหน้าที่งานคุณจะยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่งานมากหรือตัวคุณเองเนี่ยอาจจะทำงานในตำแหน่งที่มันค่อนข้างที่จะเติบโตไวหรือใหญ่โตเร็วมันก็มีภาระที่ค่อนข้างล้นมือส่วนในเรื่องความรักเนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ควีนถ้วยนั่นหมายความว่าคุณจะรู้สึกกับเขามากขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมคุณจะนึกถึงเขามากขึ้นและในขณะเดียวกันไพ่สเตรงค์คนที่เคยเข้มแข็งมาแล้วแล้วมาอยู่ในภาวะตกหลุมรักก็จะเริ่มมีความรู้สึกกังวลใจกลัวว่าตัวเองจะไม่เข้มแข็งกลัวว่าตัวเองเนี่ยจะอยู่ในภาวะที่รู้สึกแย่กับตัวเองเวลาที่มีความรักอีกครั้งเช่นกันแต่ถ้าในแง่ของคุณกับเขาไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Fool เขาก็ยังทำตัวเหมือนเดิมนะเขาก็ยังทำตัวให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันน่าสนุกเขาอาจจะมีมุมที่แปลกใหม่ที่คุณไม่เคยเห็นที่คุณไม่เคยสัมผัสที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนมาแชร์ให้คุณได้เห็นและเท่าที่ดูแล้วมีโอกาสได้เข้าสังคมร่วมกันด้วยเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์มันเหมือนเดินหน้าแหละถึงแม้จะยังไม่ได้ความชัดเจนณตอนนี้แต่ก็ดูเหมือนมีการพัฒนาที่ดีขึ้นแต่ในขณะเดียวกันชาวราศีกุมลัคนากุมก็จะกลัวใจตัวเองไปด้วยเช่นกัน คราวนี้เรามาดูไพ่คำแนะนำค่ะว่าไพ่อยากบอกอยากเตือนอยากแนะนำอะไรชาวราศีกุมลัคนากุมกันบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นไพ่ไกล่เกลี่ยจริงๆคุณกับเขาสามารถคุยกันได้นะเกี่ยวกับความสัมพันธ์เนี้ยคุณสามารถพูดคุยกันแบบตรงไปตรงมาได้ว่าคุณคิดยังไงคุณรู้สึกยังไงคุณไม่สบายใจยังไงเพราะว่าไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่แคร์การดูแลนั่นหมายความว่า อีกฝ่ายหนึ่งเขาพร้อมจะรับฟังและเขาก็แคร์ความรู้สึกคุณด้วยเช่นกันคุณสามารถคุยกันแบบเปิดอกได้เลยค่ะว่าคุณต้องการออกแบบให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นไปในทิศทางไหน มันถึงจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีเพราะว่าไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่อุบัติเหตุนั่นแสดงว่าความสัมพันธ์เนี้ยจริงๆคุณแค่อยากลองเปิดใจคุณไม่ได้ตั้งใจรักหรือเรียกง่ายๆคือมันเริ่มต้นจากความที่อาจจะรู้สึกว่ายังไม่ได้พร้อมแบบเต็มที่แต่ในเมื่อกำลังจะตกหลุมรักกันแล้วแล้วมันก่อเกิดความไม่สบายใจในช่วงเนี้ยก็ควรที่จะคุยกันค่ะมันหาบทสรุปในความสัมพันธ์นี้ได้อยู่แล้ว โอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุมประจำเดือนตุลาคม 2568 สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ